บิ๊กป้อมปรากฏตัวครั้งแรกหลังพ้นตำแหน่งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ อารมณ์ดีวอลเลย์บอลหญิงชนะโปแลนด์รอบคัดเลือก โชว์ทำผัดซีอิ๊วบอกกลับมาไทยทำเลี้ยงทั้งทีมค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและประธานโอลิมปิกไทยแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์อารมณ์ดีค่ะ หลังวอลเลย์บอลทีมสาวไทยตบชนะทีมวอลเลย์บอลหญิงโปแลนด์ 3-2 เซตในการแข่งขันวอลเลย์บอลรอบคัดเลือกโอลิมปิก 2023 ที่ประเทศโปแลนด์โดยพลเอกประวิตรนะคะได้เฝ้าติดตามเชียร์ทีมชาติไทยในทุกแมตช์การแข่งขัน ที่ในวันนี้พลเอกประวิตรได้ใช้เวลาว่างตอนเที่ยง ผัดซีอิ๊วเลี้ยงลูกน้องคนใกล้ชิดที่มูลนิธิป่ารอยต่อในยามว่างจากภารกิจงานค่ะ ทั้งนี้พลเอกประวิตรลงมือปรุงผัดซีอิ๊วรสเลิศบรรจงผัดด้วยเครื่องปรุงตามสูตร มีหมูหมักรสชาติดีค่ะทำเป็นอาหารกลางวันให้กับคนใกล้ชิดและลูกน้องโดยกล่าวกับคนใกล้ชิดนะคะว่าวันนี้จะติดตามเชียร์ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยในการแข่งขันกับทีมชาติสโลวีเนียในช่วงค่ำให้ได้รับชัยชนะ และหากทีมวอลเลย์บอลทีมสาวไทยเดินทางกลับมานะคะ จะทำผัดซีอิ๊วเลี้ยงทั้งทีมค่ะสำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทยจะทำการแข่งขันนัดที่ 5 ของกลุ่ม C วันนี้ค่ะ 22 กันยายน เวลา 19:30 น.โดยจะพบกับสโลวีเนียทีมอันดับ 7 ของกลุ่มโดยทั้งสองทีมยังไม่เคยเจอกันมาก่อน ขณะที่ตารางคะแนนล่าสุดของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ หลังแข่งจบ 4 นัด ชนะ 1 แพ้ 3 นัด มี 2 คะแนนอยู่อันดับ 5 ของตารางการแข่งขันของกลุ่มค่ะ สุทินชี้หากเป็นคนที่มีคุณค่าความสามารถควรได้รับใช้สังคม หลังนายกผุดแนวคิดดึงทักษิณมาช่วยงานหากพ้นโทษ นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศว่ามีแนวความคิดจะดึงนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมาช่วยงานเป็นประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีภายหลังพ้นโทษว่าเรื่องดังกล่าวเป็นความรู้สึกของท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งก็ต้องเข้าใจท่านแต่โดยส่วนลึกของตนยังไม่มีความเห็นแต่ใครก็ตามในประเทศนี้ที่เป็นคนที่มีคุณค่าและคิดว่ามีประโยชน์ต่อประเทศตนก็คิดว่าควรให้โอกาสในการรับใช้สังคมพร้อมยืนยันว่าไม่ได้เป็นการเจาะจงคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะนายทักษิณเมื่อถามว่ากรณีดังกล่าวจะถูกนำไปโยงเกี่ยวกับการเมืองหรือไม่เนื่องจากนายทักษิณเคยประกาศว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีกนายสุทินบอกว่าโดยส่วนตัวมีความเห็นว่ายังไม่ได้ระบุว่าจะเป็นนายทักษิณและหากเป็นนายทักษิณก็คงคิดดูอีกหลายๆด้านเมื่อถามถึงกรณีที่สวออกมาเบรกในประเด็นดังกล่าวนายสุทินตอบว่าก็ต้องรับฟังค่ะส่วนประเด็นดังกล่าวจะกลายเป็นสายล่อฟ้าแก่รัฐบาลหรือไม่นายสุทินบอกว่าก็ต้องรับฟังทุกความคิดเห็น อย่างไรก็ตามวันนี้ค่ะนายสุทินได้เป็นประธานในการประชุมสภาทหารผ่านศึกโดยได้กล่าวหลังการประชุมว่าการประชุมวันนี้เป็นครั้งแรกของตนเองและเป็นครั้งสุดท้ายของปีงบประมาณ 2566 โดยได้มีการพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณรายจ่ายปี 2567 ที่ยังคงเท่าเดิมส่วนปี 2568 เพิ่มมานิดหน่อยตามจำนวนทหารผ่านศึกที่มีเพิ่มขึ้นซึ่งก็อยู่ในกรอบความจำเป็นค่ะนายสุทินยังระบุด้วยว่าในการประชุมครั้งนี้ยังไม่ได้มีการพิจารณาสรรหาผู้อำนวยการองค์การทหารผ่านศึกคนใหม่ค่ะที่จะมาทดแทนคนเดิมที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายนนี้แต่คุณสมบัติจะต้องเป็นคนที่สังคมยอมรับได้และยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่มีใครในใจค่ะส่วนเงินช่วยเหลือด้านสวัสดิการทหารผ่านศึกก็ต้องปรับให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบันต้องคำนึงถึงทุกภาคส่วนของประเทศแต่แน่นอนที่สุดต้องให้ทหารผ่านศึกดำรงชีพอยู่ได้ส่วนความรู้สึกในฐานะที่เป็นพลเรือนที่มีต่อทหารผ่านศึกนั้นนายสุทินกล่าวว่าตั้งแต่เป็นเด็กมองว่าทหารผ่านศึกคือฮีโร่ในดวงใจและคิดว่าอยากเป็นทหารพร้อมชื่นชมทหารที่ผ่านสนามรบแต่ไม่คิดว่าจะได้มาทำงานร่วมกันจึงคิดว่าทางใดที่จะช่วยให้ทหารผ่านศึกอยู่ได้และมีบั้นปลายที่ดีก็อยากจะทำนายสุทินยังเปิดเผยภายหลังดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมา2 สัปดาห์แล้วด้วยนะคะว่ากำลังมีความสุขขึ้นเรื่อยๆค่ะปัญหาหนักๆก็ไม่เกินคาดส่วนความคืบหน้าการต่อพรกฉุกเฉินในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้หากพ้น1เดือนที่ครม.อนุมัติไปนั้นนายสุทินกล่าวว่าก็ต่อเท่าที่จำเป็นค่ะนอกจากนี้นะคะนายสุทินได้กล่าวถึงกรณีการจัดหาเครื่องยนต์เรือดำน้ำที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าจะไปคุยกับเยอรมนีระหว่างการไปประชุมสหประชาชาติที่สหรัฐแต่ทางกองทัพเรือระบุว่าอาจจะจบที่จีนว่าเรื่องนี้นะคะก็ต้องฟังความคิดเห็นของกองทัพเรือด้วยแต่ท้ายที่สุดกระทรวงก็ต้องพิจารณาอย่างละเอียดโดยสุดท้ายก็ต้องไปจบที่ครม.แต่ตนเชื่อว่าทุกขั้นตอนต้องคำนึงถึงประโยชน์ของกองทัพและประเทศค่ะ เลขาธิการปปช.ลั่นทำงานรอบคอบเตรียมดูคำพิพากษาศาลอาญาทุจริตก่อนอุทธรณ์คดีสุนทรกับกนกวรรณรุกป่าเขาใหญ่ขณะเผยทราบข่าวอิทธิพลประสานขอมอบตัว นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการปปช.กล่าวถึงกรณีที่ศาลอาญาทุจริตประพฤติมิชอบภาค 2 ยกฟ้องนายสุนทรและนางกนกวรรณวิลาวัลย์สองพ่อลูกในคดีรุกป่าปปช.จะยื่นอุทธรณ์หรือไม่ว่าจะต้องนำคำพิพากษามาวินิจฉัยในการยื่นอุทธรณ์ซึ่งมีกรอบระยะเวลาตามกฎหมายโดยต้องหยิบยกประเด็นในคำพิพากษามาชี้ให้เห็นถึงเหตุผลโดยเฉพาะเจตนาว่ารู้หรือไม่รู้ว่ามีการบุกรุกที่อุทยานย้ำว่าจากการพิสูจน์ของปปช.ใช้ระบบ GPS ในการวิเคราะห์สอดคล้องกับข้อมูลของกรมอุทยานที่ยืนยันว่าเป็นที่ของกรมอุทยานยืนยันว่าไม่ล่าช้า เมื่อถามว่ากรณีที่ศาลระบุว่าปปช.ไต่สวนโดยมิชอบจะส่งผลกระทบหรือสะท้อนต่อการทำงานของปปช.อย่างไรบ้างเลขาธิการปปช.ชี้แจงว่าตามที่ศาลมีคำพิพากษาว่าโดยมิชอบต้องดูว่าไม่ชอบอย่างไรเป็นประเด็นหรือไม่ที่มีการกล่าวหาทั้งสองรายเนื่องจากศาลจะต้องพิจารณาตามคำร้องที่ได้ยื่นไปส่วนการวินิจฉัยจะต้องดูพยานหลักฐานว่าอะไรบ่งชี้ว่าปปช.ไต่สวนไม่ชอบขณะเดียวกันยอมรับว่าคำพิพากษาอาจมีผลกระทบต่อหน่วยงานอื่นส่วนตัวเห็นว่าจะต้องมีความชัดเจนว่าประเด็นไหนหลักฐานคืออะไรและเห็นว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะฟ้องร้องหากเห็นว่าการทำงานของปปช.เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือเป็นการทุจริตซึ่งผลจากการทำงานของปปช.ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำแต่ขอให้มีหลักฐานพร้อมยืนยันว่าการทำสำนวนในคดีนี้รอบคอบแน่นหนาค่ะเลขาธิการปปช.ระบุด้วยว่าแรงสะท้อนกลับมาทำให้ปปช.เข้มแข็งขึ้นและจะต้องตรวจสอบว่ามีความบกพร่องอะไรยังขาดแต่ไม่มีวันแพ้เพราะเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำเพราะสร้างองค์กรนี้ให้มาทำงานกับผู้มีอิทธิพลหรือนักการเมืองที่ทำไม่ชอบไม่ถูกต้องยืนยันจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนายนิวัฒน์ชัยยังกล่าวถึงนายอิทธิพลคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมที่ถูกหมายจับในคดีออกใบอนุญาตก่อสร้างคอนโดสูงเมืองพัทยามิชอบนั้นตนทราบมาว่าก่อนหน้านี้มีการประสานขอมอบตัวแต่ตอนนี้เข้าไม่ได้แล้วหากเข้ามาเจอตัวก็ต้องจับเพราะหมายมีผลอยู่หากจะมอบตัวก็สามารถติดต่อได้ทุกหน่วยงานการมอบตัวนั้นต้องมอบต่อศาลเพราะเป็นผู้ออกหมายจับค่ะ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจ่อออกหมายจับเจษฎาชี้เอ็มและสุนันท์เข้าข่ายคดีค้ามนุษย์ พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเปิดเผยความคืบหน้าในคดีพ่อแม่เหี้ยมฆ่าลูกบกปูในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรจนนำมาสู่การขยายผลพบศพทารกเพิ่มอีก4ศพในพื้นที่เขตบางซื่อและเขตสายไหมว่ากรณีนำภาพเด็กมาเรียกรับบริจาคนั้นเข้าข่ายความผิดค้ามนุษย์แน่นอนแต่ขอตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนเบื้องต้นพบมีเงินโอนเข้ามาจำนวนกว่า 3,500 บาทส่วนอาการปากแหว่งตาบอดนั้นจากพฤติกรรมชี้ชัดว่าเกิดจากการกระทำของสองสามีภรรยาสำหรับกระดูกที่ขุดพบในพื้นที่เขตบางซื่อผลตรวจออกมาแล้วปรากฏว่าทารก2ศพที่ถูกทิ้งในปี 2556 และ 2557 นั้น DNA ตรงกันกับนายเอ็มและนางสาวเจษฎาภรรยาคนที่2ส่วนชิ้นส่วนกระดูกที่ขุดพบเจอในพื้นที่เขตสายไหมเมื่อวานนี้ต้องรอผลประมาณ 5 วันว่ากระดูกนั้นเป็นกระดูกของมนุษย์และมี DNA ตรงกันกับนายเอ็มและนางสาวเจษฎาหรือไม่แต่เบื้องต้นนะคะพบผู้เกี่ยวข้องทั้งสิ้นเพียง3รายค่ะอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ยังคงต้องสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมว่ามีผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีกหรือไม่หากพบก็ต้องดำเนินคดีต่อไปทั้งนี้ในส่วนของภรรยารายที่ 5 ของนายส่องศักดิ์ที่เพิ่งจะตรวจพบเจอนั้นเบื้องต้นทราบว่าได้เลิกกันกับนายส่องศักดิ์มานานแล้วและไม่มีบุตรด้วยกันค่ะโดยฝ่ายหญิงมีครอบครัวใหม่จึงขออนุญาตปกปิดชื่อแต่ตำรวจจะต้องเชิญตัวมาสอบเพิ่มเพื่อเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี ขณะที่พลตำรวจตรีธีรเดชกล่าวเพิ่มเติมว่าจากการสืบสวนลงพื้นที่ยังจุดต่างๆได้ขอความร่วมมือกับอดีตภรรยาทุกคนของนายส่องศักดิ์โดยทุกคนให้ข้อมูลที่ตรงกันค่ะว่านายส่องศักดิ์มีพฤติกรรมก้าวร้าวและอดีตภรรยาบางคนที่มีลูกกับนายส่องศักดิ์ระบุด้วยว่านายส่องศักดิ์ไม่เคยดูแลส่งเสียค่ะโดยฝ่ายหญิงจะต้องเป็นคนทำงานหาเลี้ยงส่วนนายส่องศักดิ์รอใช้เงินอย่างเดียวแต่ไม่มีพฤติกรรมเล่นการพนันและเสพยาเสพติดและข้อสำคัญคืออดีตภรรยาทุกคนให้การตรงกันว่านายเอ็มมีสุขภาพจิตปกติทั้งนี้พลตำรวจตรีนพสินยังกล่าวอีกค่ะว่าจะมีการตรวจค้นเพิ่มภายในซอยพหลโยธิน 48 และรอผลการตรวจจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อรวบรวมหลักฐานเสนอศาลอาญาขอหมายจับนางสาวเจษฎาใน 4 ข้อหาความผิดฐานทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายทำลายพยานหลักฐานซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News.